คนเฮาเนาะความคิด ชีวิตนะคะเอ้ยหากระถึงบ้านพี่น้องขาเนาะการอวยพรวันเกิดบอกตรงๆนะ อืมเพื่อนคือเพื่อนนะในสังคมเขาอวยพรวันเกิดไม่ว่าใครอวยพรวันเกิดใครทำไมต้องโยงมาเป็นดราม่าไปยุมใส่ผยบ นะคะอันนี้มาดูโพสต์กันเนาะสำหรับ ผู้จัดการขออนุญาตเอ่ยนะคะตุ๊กติ๊กน้อยอืมแฟนของใหม่พัชรีเขาเป็นเพื่อนกันทั้งสองฝ่ายเขาไม่ได้ผิดใจทั้งสองทางแต่ติ่งแตกวิดวีนหวังดึงทัวร์นะให้มายำผยบ เขาบ่แม่นเด็กน้อยเด็กเจ้าน่ะเท่าเพราะเกิดนานเท่าบ่รู้จักความนะอืมจำเป็นไหมคนอื่นจะต้องเป็นศัตรูเขาไม่ได้แยกข้างเขามีสิทธิ์ที่จะ happy birthday เขาทุกๆคนนะคะเออในสังคมนะเพื่อนๆทุกคนในสังคมการ happy birthday กันนะคะในส่วนของเพื่อนของในสังคมดารามันเป็นเรื่องธรรมดาทำไมจะต้องมาจูนใส่ผยบ นะทุกคนสำหรับติ่งแตกพยายามดึงมือประสานนะคะเพื่อให้เขาแตกร้าวดื่มยืมมือคนอื่นมันบ่แมนดอกบ่มีผู้ใดไปเล่นนำดอกผู้ใหญ่บ้านเขารู้นะไอกาละเทศะและมีมารยาทกับเพื่อนๆส่วนเพื่อนเราคือเพื่อนเรานะคะอืมเพื่อนส่วนของเขาคบกันมันก็คนละส่วน แค่นั้นเท่าแล้วยังไม่รู้จักแยกแยะนะสำหรับ เอฟ ซี ผยบ เออเข้าใจทุกกรณีในโลกสังคมบ่แม่นกบในกะลากอดอยู่แต่กับคนผู้เดียวรับความเป็นจริงของสังคมบ่ได้มันบ่แม่นเด้อใหญ่เท่าเอ้ยสร้างกาเข้ามาเม้นเนาะสร้างกาเข้ามาเม้นนะคะพินิจพิจารณาเออการที่พยายามดึงมือคนอื่นนะเพื่อที่ทำให้เขาแตกร้าวซึ่งกันและกันน่ะมันบ่แมนและมันก็บ่แมนนิสัยของผยบและก็ไม่ใช่นิสัยของ เอฟ ซี ของผยบนะคะเออมีแต่แบบเนี้ยพอเจออะไรเข้ามาวิดเวียงเขาวันนี้เห็นแต่คอมเมนต์เวียงเวียงนะอืมเดือดดาลแทนเหลือเกินพยายามที่จะให้มันเป็นประเด็นพยายามเพื่อที่จะลากกระแส แต่อืมรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำอยู่น่ะมันยิ่งแย่เข้าหาคนของตัวเองติ่งแตกจ๋านะทั้งหลายเท่าเท่ากันทั้งนั้นกำลังจะถอยเข้าลงกันทั้งนั้นอืมเกิด นานเสียเปล่า ยังบ่เข้าใจคำว่าสังคมนะคะของโลกปัจจุบันเนาะคนละส่วนนะคะ อ่า เพื่อนเขาทะเลาะกันฉันเป็นเพื่อนทั้งสามคนนะผยบเป็นเพื่อนทั้งสามคนจำเป็นไหมจะไปห้ามเขาไม่ทำหรอกค่ะไม่ใช่นิสัยเจ้า นะ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันบ่ถูกต้องย้ายไปพินิจพิจารณาใหม่ เออเดือดแทนแท้เนาะมื้อนี้เห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ก็ได้ ธรรมชาติแม่ความสุข happy birthday นะเออในมิตรภาพในสังคมเอ่อของเขาพบเจอกันเพื่อนฝูงคนละส่วนทะเลาะกันแค่สองคนอย่าไปลากคนอื่นเข้ามาเอียวพยายามยืมมือเขาเพื่อให้มันพังมันบ่คือได้ใหญ่เออนะ ขอบอก